อ่ะกินซะ
ชามนี้ สิบบาทใช่ไหมครับ
เออสิบบาท แม่ อีตาเนี่ยมันมาอีกแล้วมาทีไรนะแม่สั่งแต่น้ำกับเส้น
เขาอาจจะไม่มีเงินก็ได้ลูก
แม่คืนมาแบบนี้ทุกวันนะเราขาดทุนตาย
จะขาดทุนอะไร ก็แค่เส้นกับน้ำซุปก็แค่นั้นเอง
แม่ใจดีเกินไปรู้ไหมทำแบบนี้มีแต่คนจ้องจะเอาเปรียบเรา
มันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลย เราก็พอจะให้เขาได้ก็ให้เขาไปเถอะลูก
แล้วจะหาว่าหนูไม่เตือน
น้ำฟรีอะลูก ป้าไม่คิดตังค์
อุ้ยแม่ค้าติดโบขาวด้วยน่ารักเนาะ
มาแล้วค่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
หูสเปคเลยอ่ะ
บิวไปเอาชามก๋วยเตี๋ยวที่หลังร้านมาเพิ่มให้แม่หน่อยสิไป เข้ามานั่งก่อนสิลูก เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับป้า
รอก่อนนะลูกเดี๋ยวป้าไปทำให้แป๊บเดียว
ผมขอแค่เส้นกับน้ำซุปครับ
ก็พ่อหนุ่มมาซะเย็นเลยเนี่ย ป้ากำลังจะเก็บร้านพอดีลูกชิ้นมันเหลือป้าก็เลยแถมให้กินไปเถอะลูก
ผมไม่เอาครับผมเกรงใจนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกลูกชิ้นน่ะมันต้องขายให้หมดวันต่อวันถ้าขายไม่หมดน่ะมันก็ต้องทิ้ง ก็ถือว่าพ่อหนุ่มกำจัดของเหลือให้ป้าไง
ขอบคุณมากครับป้า
จ้ะ
แม่ค้าคิดเงินเลยจ้ะ
ได้ค่ะ เอ่อ จะห่อกลับไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องจ้ะคิดเงินเลย
ได้ค่ะ ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่จ้ะสามร้อยไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ อืม กินเหลือเยอะแยะเลยอะเสียดายจัง
เออถ้าโต๊ะนั้นกินเหลือ ผมขอได้ไหมครับ
ทุเรศลำบากมากจนต้องกินของเหลือของคนอื่นเลยเหรอหน้าไม่อาย
มีอะไรกันเหรอลูก
ก็ลูกค้าเขากินเหลือแม่ อีตาเนี่ยมันจะขอดิ น่าสมเพช
กินเหลือนะมันไม่ดีหรอกลูก ลูกค้าคนนั้นเขามีโรคอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ติดโรคเอาหรอก บิว เอาไปเททิ้งเลยนะลูกนะ
จ้ะแม่
บิว เดี๋ยวบิวทำก๋วยเตี๋ยวใส่ถุง แล้วก็ลวกลูกชิ้นสักยี่สิบลูกให้พ่อหนุ่มคนนั้นหน่อยนะ
อีกแล้วเหรอแม่โอ้แม่ ถ้าแม่ทำแบบนั้นนะ สู้เราเอาของเหลือโต๊ะนั้นน่ะ ให้ไม่ดีกว่าเหรอมันที่แม่ให้ไปอ่ะ มันคือเงินของเราทั้งนั้นเลยนะแม่
ตอนนี้เราทำแต่งานไม่ได้ทำบุญ แม่ว่าเราทำทานกับคนเดือดร้อนน่ะ ได้บุญนะลูกนะ
แม่ใจดีกับคนอื่นอยู่เรื่อย ไม่เห็นมีใครใจดีกับเราบ้างเลย
นะ ทำเถอะนะ เชื่อแม่เถอะ พ่อหนุ่มคนนั้นไม่มาร้านเราหลายปีแล้วนะลูก ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ไม่มาก็ดีแล้วแม่ ขืนมานะ ร้านเรามีแต่ขาดทุน ไม่รู้แม่จะบ่นหาทำไมทุกวันเนี่ย
เฮ้ย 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 ป้า นี่ไอขนาดนี้เนี่ย เป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออเปล่าค่ะ พอดีว่าแม่ฉันแก่แล้วอะค่ะ เลยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ไม่เอาเลยเว้ย กินไม่ลงอะ
เดี๋ยวค่ะ คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ
ไม่จ่าย
โอ๊ย แค่ตอนเนี้ยโดนร้านอื่นที่เขาตกแต่งร้านสวยงามแย่งลูกค้าไปอ่ะ ก็ซวยพอแล้วแม่ ยังเจอแบบนี้อีก จะซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
บิว อย่าพูดอะไรไม่ดีสิลูก เดี๋ยวปากจะพาจนนะลูก
โอ๊ย ขอโทษนะแม่ พอดีฉันปากไวไปหน่อยอ่ะอืมเนี่ย
ไง เขาเช่าเดือนนี้ว่าไง
พี่จ๋า พอดีว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอะจ้ะ ฉันขอเวลาอีกนิดได้ไหมอะนะ
ได้ ฉันใจดี ฉันจะให้เวลากันอีกสามวันแล้วกัน
สามวัน โหพี่ ใครจะหาเงินทันน่ะ เล่นขึ้นค่าเช่าต้องสองเท่า ใครจะมีปัญญาจ่ายอะ
ถ้าไม่มีปัญญาจ่าย ก็ออกไปเดี๋ยววะ
ฉันรู้นะ ที่พวกแกขึ้นค่าเช่าอ่ะ เพราะพวกแกต้องการไล่ฉันออกใช่ปะ แล้วก็หาคนที่มาเช่าในราคาแพงๆ ใช่ไหม
เก่ง รู้ก็ดีนี่ ถ้าอย่างนั้น แกทั้งสองคนแม่ลูกอะย้ายออกไปวันนี้เลยดีป่าวะ ฮะ ไป กลับไปให้เจอนะเว้ย
แม่ หนูว่าเย็นเนี้ยแม่ไปหาหมอดีไหม
ไม่เอา มันแพง ยิ่งขายไม่ค่อยดีอยู่ เก็บเงินไว้ลงทุนเถอะลูก ไม่เป็นไร
ป้าครับ เอาก๋วยเตี๋ยวแค่เส้นกับน้ำไม่เอาลูกชิ้นนะครับ
ได้ค่ะ แม่ คนอะไรแต่งตัวก็ดี ทำไมสั่งแค่น้ำกับเส้นก็ไม่รู้
ก็เถอะลูก
เก็บเงินด้วยครับ
ทั้งหมดสิบบาทค่ะ
ช่วยห่อที่เหลือกลับบ้านให้ด้วยนะครับ
เส้นเหลือไม่เท่าไหร่กับน้ำซุปติดก้นชามเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ แม่ แม่ดูดิ เหลือแค่เนี้ยยังจะห่อกลับบ้านอีกอะ
อืมทำให้เขาใหม่นะลูก แล้วก็ใส่ลูกชิ้นให้เขาด้วย
แม่ เอาอีกแล้วนะ อ่ะ หนูไม่ห้ามแม่แล้ว ห้ามเท่าไหร่ แม่ก็ไม่ฟัง
เอานะ ทำดีไว้อะไม่เสียหายหรอกลูก
ฉันยอมแล้วจ้า
จ้ะ ไปทำให้เขาลูก
นี่ค่ะ
ผมให้คุณห่อแค่ของเหลือ ทำไมคุณทำใหม่ให้ผมล่ะครับ
เอาไปเถอะค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ ฉันคิดราคาเดิม สิบบาทค่ะ
งั้น นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ฮะ ให้ฉันหมดนี่เลยเหรอคะ มัน มันมากเกินไปค่ะ ฉันรับไว้ไม่ได้อะ
ไม่มากเกินไปหรอกครับ
พ่อหนุ่มนั่นเอง
แม่ อีตาเนี่ยมันมาอีกแล้ว มาทีไรนะแม่ สั่งแต่น้ำกับเส้น
เขาอาจจะไม่มีเงินก็ได้ลูก
แม่ คืนมาแบบนี้ทุกวันนะ เราขาดทุนตาย
จะขาดทุนอะไร ก็แค่เส้นกับน้ำซุปก็แค่นั้นเอง เข้ามานั่งก่อนสิลูก เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับป้า ผมขอแค่เส้นกับน้ำซุปครับ
ก็พ่อหนุ่มมาซะเย็นเลยเนี่ย ป้ากำลังจะเก็บร้าน พอดีลูกชิ้นมันเหลือ ป้าก็เลยแถมให้ กินไปเถอะลูก ไม่ต้องเกรงใจหรอก ลูกชิ้นน่ะ มันต้องขายให้หมดวันต่อวัน ถ้าขายไม่หมดน่ะ มันก็ต้องทิ้ง ก็ถือว่าพ่อหนุ่มกำจัดของเหลือให้ป้าไง
ขอบคุณมากครับป้า ตอนนั้นน่ะ ผมลำบากมาก แต่ผมก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวกับน้ำซุปของป้า ช่วยให้ผมได้อิ่มท้อง ผมก็เลยมาเปิดบริษัทขายส่งเล็กๆ พอผมตั้งตัวได้ ผมก็กลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าของป้า แล้วก็ได้รู้ว่าป้าโดนไล่ที่ ผมก็เลยออกตามหาคุณป้าไงครับ
บุญรักษานะลูก
ส่วนเรื่องพาคุณป้าไปหาหมอ ป้าไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาป้าไปเองครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าบนโลกเนี้ย จะมีคนดีๆแบบคุณด้วย
คุณต้องเชื่อสิครับ เพราะว่าคุณน่ะ เห็นคนดีๆอยู่ข้างคุณเสมอ นั่นก็คือคุณแม่ของคุณไงครับ
แม่ เรารอดแล้วนะแม่ ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะความดีของแม่ล้วนๆเลยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยมันจะเบรกทำไมวะ เฮ้ยมันจอดรถทำไมวะรีบหนีเร็วเร็ว เฮ้ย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 ไม่ทันเลยนิวรีบเอาของแล้วก็วิ่งกันไปเลยเร็วไป
เฮ้ย ไอ้พวกบ้านี่มันทำอะไรกันวะ เฮ้ยไอ้พวกบ้าหยุดนะเว้ยเอาของฉันคืนมานะเว้ยเฮ้ยบอกให้หยุดไงไอ้พวกบ้าเฮ้ยบอกให้หยุดไง ไอ้พวกบ้าหยุดนะเว้ยเฮ้ยบอกให้หยุด เฮ้ย ไอ้พวกบ้าหยุดนะเว้ยเสียเวลาทำมาหากินชะมัดญาติเลยเฮ้ย
เอาไงดีวะมันตามมาแล้ว
จัดการมาเลยดีไหมพี่มันสู้เราไม่ได้หรอก
เอ
เออ
อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำร้ายคน
โหพี่จะเป็นโจรแล้วยังจะมีศีลธรรมอีกเหรอ
โอ้ยเลิกพูดได้แล้วเข้าไปหลบไปนี่ก่อนไปเร็ว
โหเว้ย เสียเวลาทำมาหากินชิบหายเลย
พี่เบ หลบตรงนี้มันจะเนียนเหรอวะพี่
เฮ้ยมันไม่มีที่หลบแล้วหลบลงไปก่อน
เฮ้ย ไม่เล่นนะเว้ย รีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นอ่ะฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับพวกแก
เอาไงดีพี่
มันจะแจ้งได้ไงมันไม่มีหลักฐาน
ก็ซาเล้งเราอยู่ตรงนั้นไงพี่พี่ความจำสั้นเหรอ
เออเดี๋ยวนะ ถ้าอีเจมอยู่ที่นี่ งั้นแสดงว่า รถมันจอดอยู่ตรงนั้นดิ
ก็ใช่ไงสิพี่งั้นเราออกไปเอาซาเล้ง แล้วขับหนีมันเลยไหม
มันจะบ้าเหรอมันจะบ้าเหรอมึงก็เอารถมันดิวะไปเอาซาเล้งทำไมอะ
เออว่ะเดี๋ยวนี้พี่ก็ฉลาดกันเลยเนี่ย พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้พวกโจรกระจอกฉันรู้นะว่าแกอยู่ตรงนั้นน่ะซ่อนเก่งนักเหรอวะฮะ
มันวิ่งไปทางนู้นแล้วไปวิ่งเดี๋ยววะวิ่ง ให้เร็วที่สุดเลยไป
เฮ้ยหยุดนะเว้ยพวกบ้า
เร็วขึ้นฝั่งนู้น แน่จริงก็ตามไม่ทันเดี๋ยวว่าไอ้เจ๊
เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยฉันบอกให้หยุดไงพวกแกทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกแกบอกให้หยุดเฮ้ยหยุดดิวะหยุด
ลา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 
เฮ้ย บอกให้หยุดไงหยุดดิวะเฮ้ยหยุดเว้ย
วายวายวายอีเจ๊หมาตื่น
บอกให้หยุดบอกให้หยุดไอ้พวกบ้าฉันบอกให้พวกแกหยุดเฮ้ย คุณตำรวจคะฉันขอแจ้งความค่ะ
ครับว่าไงครับ
เออรถฉันหายค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวคุณเนี่ยลงบันทึกประจำวันก่อนนะครับ คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เออได้ค่ะฉันเนี่ยเป็นคนขับรถส่งของค่ะมีคนใช้ให้ฉันเนี่ยเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปส่งค่ะแล้วฉันเนี่ยเจอไอ้โจรสองคนนั้นนะคะมันมาดักขโมยของฉันอยู่แถวนั้นนะคะคุณตำรวจ
รถของคุณนี่เป็นรถกระบะสีบอลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจเจอรถฉันแล้วเหรอคะจับตัวมันได้แล้วเหรอคะ
งั้นก็แสดงว่าคุณคือคุณแอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฉันคือแอนค่ะ
ดีเลยครับคุณเนี่ยมามอบตัวถึงที่เลยนะครับ
มอบตัว มอบตัวอะไรคะคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
แต่มีคนแจ้งว่าของที่อยู่ในรถคันนั้นเนี่ยเป็นของที่ขโมยมาแล้วก็จะเอาไปขายต่อคุณจะไม่ผิดได้ไงครับ
คุณตำรวจพูดบ้าอะไรคะเนี่ยแบบเนี้ยคุณตำรวจใส่ร้ายประชาชนนะคะ
ใส่ร้ายอะไร ฉันว่าแกยอมรับผิดเถอะก็เหมือนที่ฉันเนี่ยยอมรับผิดว่าฉันขโมยของไง
อะไรอ่ะ นี่มันอะไรกันฮะฉันไม่เข้าใจ
ชาครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณจ้าฟุก
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไหวไหมครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเป็นอะไรไหมครับ ฮัลโหล มันสลบไปแล้ว เข้ามาขนของไปได้เลย
โอ้ย ใครโทรมาวะ ฮัลโหล ว่าไงฟุก เฮ้ย ได้ของมาเยอะเลยเหรอ หูย เออเดี๋ยวฉันรีบเอาของไปขายแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน โอเคเดี๋ยวฉันรีบไปเลย โอ้ย รวยแล้วเว้ยเอ็นเอ้ยเฮ้ย
ก็ผู้หญิงที่แกให้ลูกน้องเนี่ยไปวางยาสลบแล้วขโมยของมาเนี่ยแกรู้ไหมว่าเขาคือเมียฉัน
แกว่าไงนะ แกรู้ได้ไงว่าเป็นฉันมีหลักฐานเหรอ
เออพี่เรียนไปเลย เราเนี่ยคบกันมาสิบกว่าปีแล้วนะ อืมถิงอยากมีลูกกับพี่ไหม
พี่เบย์ถิงอยากมีลูกมานานแล้วอะ
จริงเหรอถิง เฮ้ยดีเลยอ่ะนี่ พี่เอานี่มาให้ด้วย
อุ้ยสติกเกอร์ลายหมีอะน่ารักอะ
พี่ว่าพี่จะซื้อแบบนี้ไว้เยอะเลยนะเอาไว้ติดให้ทั่วบ้านเลยเอาไว้ต้อนรับลูกของเราไง
เฮ้ยดีค่ะพี่เบย์
ลูกชายหรือลูกสาวดีนะ
เฮ้ยเราจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
พี่ขอผู้หญิงแล้วกัน
อุ๊ย
งั้นเอาเป็นว่าพี่ติดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่าเอาเลยพี่เบย์
น่ารักไหม
มากค่ะพี่เบย์
แล้วคอมที่ฉันหยิบมาจากรถของแกเนี่ย มันมีสติกเกอร์นั้นติดอยู่ แล้วแกรู้ไหมว่าการที่แกเนี่ย ให้ลูกน้องของแกไปใส่ยาสลบให้เมียฉันกิน มันเกินขนาดจนทำให้เมียฉันเนี่ยต้องตาย
อะไรนะเกินเกินขนาด
ทุกวันเนี่ย ฉันร้องไห้กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ จนฉันต้องถูกไล่ออกจากที่ทำงาน จนชีวิตของฉันเนี่ย ต้องพังทลายแล้วก็กลายมาเป็นโจรแบบนี้ไง ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าความผิดแก เพราะว่าแกอยากได้อยากมีไง แต่แกก็ไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่แกทำเนี่ย มันได้ทำร้ายชีวิตใครไปบ้างอะ
เออ ฉันขอโทษก็ได้ ฉันไม่รู้นี่ว่าลูกน้องฉันน่ะมันจะใส่ยาเยอะขนาดนั้นน่ะ
แต่ฉันเนี่ย ก็ต้องยอมรับผิดที่ฉันหาทางออกได้ไปเป็นขโมย แต่แก ก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่แกทำไว้เหมือนกัน คุณตำรวจครับ จับมันไปเลยครับ
เชิญครับทำอะไรไว้เนี่ยก็ต้องรับผลกรรมของตัวเอง ไปครับ